ตกลงแล้ววันนี้ท่านรัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการคุณสุรศักดิ์พันธ์เจริญวรกุลท่านออกมาบอกแล้วนะคะว่าไม่ได้มีนโยบายยกเลิกชุดลูกเสือคือตอนแรกท่านนี้แหละท่านรัฐมนตรีช่วยสุรศักดิ์นี่แหละออกมาบอกว่าผู้ปกครองอย่าเพิ่งซื้ออาจจะไม่ต้องใส่อาจจะเปลี่ยนเป็นแค่ผ้าพันคอวอลเกิลแล้วก็หมวก
อ่า
ร้านขาย
ร้านค้าเขาสั่งมาขายแล้ว
บอกว่าเต็มสต็อกเลยวันนี้ท่านก็เลยบอกว่าไม่ได้ยกเลิก แต่แล้วแต่แต่ละสถานศึกษาอ่ะฟังเสียงท่านค่ะ
ก็ยืนยันนะว่าชุดลูกเสือไม่ได้ยกเลิก ก็ กระทรวงกำลัง ตอนนี้ เรื่องถึงกฤษฎีกาแล้วกำลังจะแก้กฎกระทรวงระเบียบใหม่เนี้ยจะมีชุด ให้เลือกมากขึ้นหมายถึงว่าชุดเลือกลูกเสือแบบทางการก็คือแบบปกติที่เราใส่กัน
อ่า
แล้วก็ชุดลำลองชุดลำลองก็หมายถึงว่าใส่กับชุดพละชุดนักเรียนมีผ้าพันคอมีหมวกแล้วก็มีวอกเกิล
ก็คือให้ให้แต่ละโรงเรียนตัดสินใจเลยอ๋อแล้วแล้วจะ
ได้เลย คือบังคับไม่ได้หลายโรงเรียนก็แอนตี้ว่าฉันอยากใส่อันนี้มีจริงๆนะครับโรงเรียนที่เขาแบบ
อ่า
มีความพร้อมเขาบอกยกเลิกทำไม เราบอกไม่ได้ยกเลิก
อืมอืม
แต่โรงเรียนไหนที่ไม่มีความพร้อมคือ
พูดให้
อ่ะก็ยืนยันนะคะว่ายังไม่ได้ยกเลิกแล้วแต่แต่ละโรงเรียน
ครับฝนตกหนักหลายพื้นที่สวัสดี